สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็สิพา พี่น้องมาเฮ็ด ซอสบาร์บีคิวนะครับ อ่าเป็นซอสบาร์บีคิวสไตล์อ่าอาหารยุโรปนะครับ อ่าสำหรับซอสบาร์บีคิวก็ เฮ็ดบ่ยากครับ อ่าสำหรับ วัตถุดิบก็สิมีอันนี้นะครับ เป็นกระเทียมครับผม มีกระเทียมแล้วก็เป็นหอมใหญ่ อ่าจะเป็นอ่า มะเขือเทศเข้มข้นนะครับ เป็นซออ่า tomato paste ครับผม อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าพริกไทยดำครับ อ่า black pepper ครับผม แล้วก็เกลือครับผม อ่าอันนี้จะเป็นซอสเกลือครับผม อ่าเราจะมีน้ำตาลนะครับผม เป็น sugar ครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้คือเป็นน้ำมัน olive oil ครับผม อ่าเป็นน้ำมันมะกอกครับ แล้วก็จะมีอ่าซอสพริกครับ ซอสพริกศรีราชาครับผม แล้วก็ซอสทาบาสโกครับผม อ่านะครับผมทาบาสโกซอส แล้วก็เป็นซอสดีเบอรีนครับผม ดีเบอรีนซอสครับผม อ่าปัจจัยหลักก็คือเป็นอ่านี่นะครับ อ่าซอสมะเขือเทศครับ เป็น tomato sauce ครับผม เดี๋ยวมา ชมวิธีการเฮ็ดกันเลยนะครับ อ่ะอันดับแรกนะครับ อ่าใส่น้ำมันมะกอกลงไปก่อนครับ หรือว่า ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า อ่า olive oil ครับผม ตอนนี้เราตั้งเตาแล้วนะครับ เปิดไฟแล้ว ต่อไปก็ใส่ ใส่หอมใหญ่เข้าไปครับ แล้วก็ หอมแดงครับ เทมันเลยครับ ผัดเข้าไปครับ ผัดให้มันหอมนะครับ ผัดไปเรื่อยจนให้มันหอมดี ตรงนี้เขาผัด หอมใหญ่กับ หอมใหญ่กับกระเทียมไปก่อนนะครับ เพื่อความเข้มข้นก็ใส่น้ำมันไปหน่อยก็ได้ครับ พอรู้สึกว่าหอมแล้วก็เฮาก็จะได้ใส่ เป็นมะเขือเทศเข้มข้นนะครับ ใส่จักหน่อยนะครับ เพื่อให้มีสีสัน เข้มข้น จักหน่อย ผัดให้มาได้ออกเป็นประมาณสีเป็นแบบสีบราวน์เป็นออก สีแดงเข้มข้นนะครับ ตอนนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆครับ จน มะเขือเทศเข้มข้นเข้า ออกได้เป็นคล้ายๆสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ ผัดคุกกิ้งไปเรื่อยๆครับ อ่าพอประมาณแล้วนะครับต่อไปเราก็ใส่ เป็น ซอสมะเขือเทศนะครับ อันนี้นะครับเป็นซอสมะเขือเทศเป็น tomato sauce ครับผม เทลงไปเลยครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับใส่เมดครับ สูตรนี้เราสิเฮ็ดประมาณ มะเขือเทศหนึ่งแกลลอนใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเป็นการปรุง ก็สิใส่อ่าเป็นซอสพริกศรีราชานะครับ เดี๋ยวเอาลงไปเลยครับพอประมาณ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่า เป็นซอสนี่นะครับเป็นดิบลีนซอสครับผม เป็นซอสเปรี้ยวครับตัวนี้จะออกสีเปรี้ยวๆจังหน่อย ใส่ไปพอประมาณนะครับ เปรี้ยวๆสมๆครับ ต่อไปก็คนให้เข้ากันครับ ครับผม ต่อไปก็จะเป็นซอสอันนี้นะครับ เป็นทาบาสโกซอสครับอันนี้ก็จะออกแบบเปรี้ยวๆสมๆเพื่อกันครับ นี่ครับผมทาบาสโกครับผม ใส่ทาบาสโกซอสไป ต้องขออภัยน้ำด้วยครับมื้อนี้บ่ได้เอาขา ตั้งกล้องมานะครับ <laughs> ผมก็เลยเอา ใส่มือถือเอานะครับมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับ ต่อไปเราก็ ใส่เครื่อง เกือบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการปรุงนะครับเฮาสิมี พริกไทยดำนะครับ น้ำเกลือ แล้วก็น้ำตาลนะครับ ต่อไปเฮาสิใส่เกลือนะครับ อ่ะพอประมาณครับผม แล้วก็จะเป็นพริกไทยดำนะครับ ใส่พอประมาณก่อนเดี๋ยวพอเวลาหลังจากเอา ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาชิมเทื่อนึงนะครับนะครับ ว่ารสชาติสิโอเคบ่อันว่า บ่ดีขึ้นเท่ากับแต่งเติมได้นะครับอีกเทื่อนึง อ่ะตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างเท่ากับ ใส่หมดแล้วนะครับ หมดเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เรียบร้อยครับ วิธีการง่ายๆครับบ่ยากครับสำหรับการเฮ็ดซอสบาร์บีคิว กับสไตล์ อาหารยุโรปนะครับ อันนี้สามารถไป ไปเฮ็ดเองได้ครับ ตามสูตรขั้นตอนที่เชฟไทบ้านอีสานอินดี้เฮ็ดให้เบิ่งครับ ประมาณนี้ครับ อ่า อ่าเรียบร้อยครับซอสบาร์บีคิวต่อไปก็เฮาก็สิเคี่ยว ใช้เวลาเคี่ยวให้รสชาติมัน เรียบร้อยเพิ่มขึ้น ให้อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเข้าเป็นตัวเดียวกัน ก็สิได้แล้วครับซอสบาร์บีคิวสำหรับเฮาอ่าสำหรับซอสบาร์บีคิวนี้เฮาก็สามารถไปกินกับอ่าสิเป็นหมูย่างเป็นหมูเป็นเนื้อ ก็ได้นะครับ เฮ็ดเป็นสเต็กเป็นบาร์บีคิวย่างจังซี่นะครับ แซ่บคือกัน ลองไปเฮ็ดไป เบิ่งก็ได้นะครับ อ่าโดยวิธีการบ่ยากครับ นี่ครับผมสีก็สิออกประมาณ อ่าสีแดงออกสีน้ำตาลจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็สิเคี่ยวไปเรื่อย โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามมานำกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม